เกมไหมให้เล่นครับน้อง ทายชื่อเพลงตามอิโมจิ ทายถูกพี่มีรางวัลให้สามสองหนึ่ง
อืมแคลวีป่ะครับ
สองพยางค์ เชลวีเหรอ Can we talk about ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ถูกต้อง
ครับ
รู้ได้ไงวะ
ผมเก่ง
เก่งเก่งอ่ะ
อะไรคือ
ไฟบอย
ไฟบอยเหรอ
ไฟบอยเหรอ ของเออใช่ปะ
แน่ใจว่า
แน่ใจค่ะ
ถูกต้อง อ่ะ พี่คนนี้ตอบถูกก่อน
ขอบคุณค่ะ
เขาเฟอร์แมนมันโตแล้วเด็กมันโตแล้วสามสองหนึ่งสามพยางค์กำลังดังเลยตอนเนี้ย
ดาวหางฮันเล
แน่ใจปะ
แน่ใจ เอ้ยแน่ใจค่ะ แน่ใจค่ะกำลัง
เอ๊ตามเพื่อนเราตามเพื่อนให้โอกาสเปลี่ยนรอบหนึ่งเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนค่ะ
ถูกต้อง
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณค่ะ กินขนมแล้ว
สองพยางค์วงนี้กำลังดังเลยเอาไปอีกไหมคนที่ร้องเพลงคนตกไหมทีแมนดาวอะต้องมาแล้ววันนี้จังหวะนี้ใบสุดๆละได้ไหมไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร
ขาหมู
แน่ใจหรือเปล่ามันง่ายไปเปล่า
ใช่
ถ้าให้เปลี่ยนครั้งหนึ่งเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
แน่ใจละตอนครับหนูอิ๋วครับ
ครับ
สามสองหนึ่งโคตรยากบอกเลย
ปังปังแกนเด
ฮะ
ปังปัง
มันปังปังยังไงอะ
นี่ไง ปังปังหัวใจไง ปังปัง
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
หนูอิ๋วดูคำถามดีๆ
โบหัวใจเฮ้ยรู้แล้ว ปังปังปัง
ไม่ใช่ครับหนูอิ๋วหนูต้องไปฟังเพลงเยอะๆกว่านี้นะครับคุณนะครับ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับโอเคอ้าว